สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลพบุรี การเดินทางของเราในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ตามกันมาเลยนะคะ ในทุกการเดินทางของเราจะมีความทรงจำดีๆตลอดเส้นทางนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่แบบดีมากๆเลย และตอนนี้เราก็ถึงประตูทางเข้าของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันแล้ว บรรยากาศจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ด้านขวามือเราก็จะเป็นที่รอรถรางนะคะ ในการที่จะพาเที่ยวชมตามสันเขื่อนนะคะ ขับเข้ามาเรื่อยๆ คือบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะทุกคน ถ้าใครมีวันหยุดพักผ่อนก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็มานั่งรับลมเย็นๆ รับอากาศดีๆกันได้นะคะ และในวันที่เรามานะคะ จะบอกว่าแดดร้อนมากๆ เพราะมาถึงประมาณตอนเที่ยงนะคะ ถ้าใครนะคะขับรถมาก็อย่าลืมเอาเสื้อแขนยาวมาด้วยนะคะ และตอนนี้เราก็มาถ่ายรูปกัน ขี่ตามขึ้นมาบนสันเขื่อนนะคะ พลาดไม่ได้ที่จะถ่ายรูปสวยๆ เก็บบรรยากาศเก็บความทรงจำดีๆค่ะ ตั้งแต่อากาศดีมากเลยค่ะ สุดยอด และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ก็คือถ่ายรูปกับป้ายนั่นเอง ถ่ายรูปกับป้ายเขื่อนนะคะ มากับพาหนะคู่ใจของเรา และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ส่วนใครนะคะไม่สะดวกนำรถส่วนตัวมาสามารถเดินทางโดยรถไฟได้นะคะ จะเป็นรถไฟลอยน้ำนะคะ นำมาจากกรุงเทพได้เลย ก็ขอเก็บบรรยากาศนะคะ ท้ายคลิปมาฝากทุกคนกันเลยนะคะ สามารถติดตามได้เลย มารับชมบรรยากาศดีๆไปพร้อมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปพวกเราจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะขออนุญาตแวะพาเข้าชมในเมืองแป๊บนึงนะคะ มาลพบุรีก็ต้องมีลิงนั่นเองนะคะ ฮ่าเฮ้เฮ้เฮ้ บ๊ายบาย